ไร่หวานสนิทรีสอร์ท สระบุรีร่วมกับคณะผู้จัดกลุ่มสวีทเลคขนทัพศิลปินแถลงข่าวการจัดงาน คอนเสิร์ต สวีทเลคมิวสิกเฟสติวัล 2023 สวีทเลคมิวสิกเฟสติวัล 2023 คอนเสิร์ตรับลมหนาว ท่ามกลางขุนเขาและริมอ่างเก็บน้ำธรรมชาติ โดยภายในงานแถลงข่าวณร้าน Wake Up Cafe and Restaurant คณะผู้จัดงานได้ร่วมพูดคุยถึงวัตถุประสงค์และรายละเอียดในการจัดเทศกาลดนตรีในครั้งนี้ พร้อมให้ทุกคนได้มาสัมผัสและยังเป็นการผลักดันการท่องเที่ยวภายในจังหวัด สร้างรายได้แก่ชุมชนอีกด้วย และในงานยังได้รับเกียรติจาก วงบางลำพู บลูคอมพานี บางลุมพู บลูคอมพานี อาบู อาบู และยามิน ยามิน ศิลปินมากความสามารถมาร่วมแสดงดนตรีให้ได้ชมกันสดๆ นอกจากนี้ยังมีตัวแทนจากวงนั่งเล่น และประพลกระจ่างพักเดียว กีตาร์ไทย ร่วมงานครั้งนี้และที่พิเศษอีกหนึ่งกิจกรรมคือ ศิลปะบำบัดของกลุ่ม MBH Made My Heart กลุ่มศิลปินคนพิเศษที่ได้มาร่วมโชว์ฝีมือวาดภาพให้ได้ชมกันในงาน พันตำรวจโทดร.บัณฑิต ประดับสุข ประธานการจัดงานเปิดเผยว่าคอนเสิร์ต สวีทเลคมิวสิกเฟสติวัล 2023 เป็นคอนเสิร์ตที่ครบเครื่องในทุกด้าน ไม่ว่าจะเรื่องของศิลปินที่มาร่วมเล่นดนตรีให้ได้ฟังกันสดๆ อาทิวงนั่งเล่น โรเบตโต อูโน อาบู ยามิน วงบางลำพูบลูคอมพานี อีสานฟิวชั่น รัฐแจมและไทยบลูคลับ และภายในงานรับรองความปลอดภัยหายห่วง เพราะเราร่วมสร้างมาตรฐานความปลอดภัยเพิ่มสุนทรียะทางดนตรีอย่างมีศิลปะ ซึ่งศิลปะการแสดงดนตรีสด ถือเป็นอุตสาหกรรมดนตรีในประเทศ ด้านซอฟต์พาวเวอร์ที่เติบโตไม่แพ้อุตสาหกรรมดนตรีทั่วโลก นอกจากนี้ในงานเราได้เชิญ MBH Made by Heart กลุ่มศิลปิน คนพิเศษมาร่วมกิจกรรมภายในงานเช่นเด็กออทิสติกดาวน์ซินโดรมเด็กที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ได้สร้างผลงานโดยผ่านขบวนการพัฒนาศักยภาพภายในด้วยศิลปะ หรือเรียกกันว่า ศิลปะบำบัดเรียกได้ว่าทุกท่านจะได้ดื่มด่ำดนตรีและศิลปะครบสุนทรียภาพทั้งทางร่างกายและจิตใจอย่างแท้จริง คุณจงรัตน์รุจินรงค์เจ้าของไร่หวานสนิทรีสอร์ทแอนด์แคมปิ้งกล่าวว่าการจัดงานคอนเสิร์ต สวีทเลคมิวสิกเฟสติวัล 2023 ครั้งนี้เพื่อผลักดันการท่องเที่ยวภายในประเทศและประชาสัมพันธ์พื้นที่ใหม่ในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีตลอดจนส่งเสริมพัฒนาคุณภาพและคุณค่าทางศิลปะสร้างโอกาสและรายได้ให้แก่ชุมชนในพื้นที่ให้การสนับสนุนการศึกษาระดับชุมชนโดยจะนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับโรงเรียนวัดโป่งมงคลซึ่งไร่หวานสนิทรีสอร์ทเรามีความพร้อมอย่างยิ่งในการจัดงานด้วยพื้นที่กว.เก่า300 ไร่ริมอ่างเก็บน้ำธรรมชาติที่รายล้อมไปด้วยต้นไม้ใหญ่นานาพันธุ์อยากให้แฟนเพลงได้มาสัมผัสดนตรีในสวนป่ารับลมหนาวในช่วงเดือนพฤศจิกายนการเดินทางก็สะดวกสบายอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานครทัพศิลปินที่มาในครั้งนี้ไม่ธรรมดากันรับรองว่าทุกท่านจะได้รับความสุขความบันเทิงกันแบบจัดเต็มท่ามกลางบรรยากาศสุดฟินพร้อมภายในงานยังมีกิจกรรมต่างๆที่จะมาสร้างความบันเทิงและมีร้านค้ามากกว่า 20 ร้านที่ร่วมออกบูธพร้อมมอบความสนุกอิ่มอกอิ่มใจให้กับผู้เข้าร่วมงานคุณเจษฎาพัฒนถาบุตร CEO and FOUNDERJSS Production ผู้เชี่ยวชาญด้านระบบเสียงระดับประเทศกล่าวเสริมว่าจากประสบการณ์ตลอดการทำงานในอุตสาหกรรมระบบเสียงการใส่ใจในมาตรฐานความปลอดภัยถือเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ผู้จัดคอนเสิร์ตควรให้ความสำคัญมาตรฐานความปลอดภัยต้องใช้ความรู้ทั้งศาสตร์และศิลปะร่วมกันคือศิลปะการออกแบบระบบทาง Technical Production และศาสตร์ความรู้ในการเลือกใช้อุปกรณ์ให้เหมาะสมตามลักษณะรูปแบบของงานตลอดจนการใช้ engineer และ technician ที่ชำนาญในลักษณะของงานนั้นๆในการติดตั้งระบบเสียงเรื่องเหล่านี้คือองค์ประกอบสำคัญรวมไปถึงทีมเวิร์กที่ดีก็จะสามารถทำให้การจัดงานสมบูรณ์แบบครับวงนั่งเล่นกล่าวทิ้งท้ายว่าขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมงาน Sweet Lake Music Festival 2023 ฟังดนตรีเพราะๆจากพวกเราที่จะมาจัดเต็มท่ามกลางลมหนาวธรรมชาติรับรองว่ามีความสุขกลับไปแน่นอนสำหรับคอนเสิร์ต Sweet Lake Music Festival 2023 Sweet Lake Music Festival 2023 จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่วันที่ 11 พฤศจิกายน 2566 ตั้งแต่เวลา 12.00 ถึง 24.00 น.พร้อมออกเดินทางไปแคมปิ้งรับลมหนาวชมดนตรีไร่หวานสนิทจังหวัดสระบุรีด้วยกันได้แล้วโดยซื้อบัตรที่